สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาตามติดสถานการณ์เหตุการณ์สงครามในตะวันออกกลางอีกคลิปหนึ่งนะครับประจำวันที่ 22 ตุลาคม 2567 ท่านผู้ฟังครับหลังจากที่อิหร่านเนี่ยนะครับเปิดปฏิบัติการโจมตีถอนแค้นอิสราเอลด้วยขีปนาวุธจำนวนมากกว่า 200 ลูกเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าตามรายงานนะครับระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลนี่แหละครับดูเหมือนว่ามันจะมีข้อบกพร่องไม่สามารถครอบคลุมการป้องกันการโจมตีจากขีปนาวุธของทางฝั่งอิหร่านได้เพราะว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นนี่แหละครับอิหร่านใช้ ขีปนาวุธตัวธงไฮเปอร์โซนิกฟาเตนี่แหละครับยิงเข้ามาจำนวนหลายสิบลูกและมันก็กลายเป็นว่าขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนี่แหละครับมันสามารถเล็ดลอดระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลได้มันก็เลยนำมาซึ่งเหตุการณ์ที่อิสราเอลเนี่ยนะครับร้องขอให้อเมริกา ช่วยส่งระบบป้องกันภัยอากาศมาเพิ่มเติมเพราะนั้นมันก็คือการมาของระบบป้องกันภัยอากาศขั้นสูงหรือว่าระบบ THAAD นี่แหละครับการมาของระบบ THAAD นี่แหละครับมันก็จะทำให้ไปเติมเต็มในส่วนของระบบป้องกันภัยอากาศของอิสราเอลจากที่มีอยู่เดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Iron Dome เป็น David's Sling เป็น Patriot เป็น Arrow 2 Arrow 3การมาของระบบ THAAD นี่แหละครับมันจะไปสนับสนุนเป็นด้านหลักก็คือระบบป้องกันภัยอากาศ Patriot นะครับมันก็จะทำให้รัศมีการป้องกันนั้นมันกว้างขึ้นและก็สามารถเป็นคู่ต่อกรอันสมศักดิ์ศรีกับระบบไฮเปอร์โซนิกของอิหร่านนั่นก็คือฟาเตท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มีข่าวออกมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้เลยนะครับอาทิตย์ก่อนหน้านี้แล้วว่า อเมริกานั้นจะมีการส่งระบบป้องกันภัยอากาศขั้นสูงหรือว่าระบบ THAAD นี่แหละครับให้มาทางฝั่งของอิสราเอล สถานการณ์มันไหลมาถึงปัจจุบันนี้เลยครับมันก็มีรายงานออกมานะครับว่าตอนนี้กระทรวงกลาโหมของอเมริกาเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้กองกำลังป้องกันขีปนาวุธ THAAD นั้นตอนนี้มีการติดตั้งและก็ประจำการพร้อมใช้งานในอิสราเอลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กองทัพอเมริกาเนี่ยนะครับได้รีบส่งมอบระบบต่อต้านขีปนาวุธขั้นสูงไปยังอิสราเอลและก็ตอนนี้ระบบดังกล่าวพร้อมติดตั้งและก็พร้อมใช้งานแล้วนี่ก็คือคำกล่าวของลอยออสตินนะครับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอเมริกาเขากล่าวเอาไว้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก่อนที่เขาจะเดินทางไปเยือน ยูเครนนะครับ เขาบอกว่าระบบ THAAD นั้นได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วแต่เขาปฏิเสธที่จะบอกว่าระบบทำงานได้หรือยังเขากล่าวเพียงเสริมว่าเรามีความสามารถในการนำระบบไปใช้งานได้อย่างรวดเร็วและเราก็ดำเนินการได้ตามคาดหวังอันนี้ก็คือคำกล่าวของลอยออสตินที่กล่าวไว้ล่าสุดนะครับว่าระบบป้องกันภัยอากาศ THAAD เนี่ยแหละครับมันพร้อมที่จะทำงานแล้วสถานีระบบป้องกันภัยอากาศ THAAD นี่แหละครับ ที่อเมริกานำมาติดตั้งในอิสราเอลครั้งนี้นะครับมันก็เป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งถึงความมุ่งมั่นของอเมริกาที่จะปกป้องอิสราเอลและก็ปกป้องชาวอเมริกันในอิสราเอลจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธของอิหร่านท่านผู้ฟังครับในขณะเดียวกันทางฝั่งอิหร่านนั่นก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เตรียมต้อนรับการตอบโต้กลับจากทางฝั่งของอิสราเอลเหมือนกันการที่อิหร่านโจมตีด้วยขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเมื่อวันที่1ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้อิหร่านเนี่ยแหละครับต้อง รอคอยการตอบโต้อิสราเอลอย่างใจ จดใจจ่อเหมือนกันว่าอิสราเอลนั้นจะโจมตีอิหร่านหนักหน่วงรุนแรงขนาดไหนแม้ว่าอิหร่านนั้นจะบอกว่าพร้อมรบพร้อมจะตอบโต้กับอิสราเอลทุกเมื่อถ้าเผื่ออิสราเอลยิงเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแต่ดูเหมือนว่าอิหร่านนั้นก็ใช้แนวทางในด้านการทูตนี่แหละครับเพื่อจะไปลดทอนหรือว่าช่วยทำให้อิสราเอลนี่นะครับโจมตีลดความรุนแรงลงซึ่งการกดดันหลายๆอย่างทั้งจากทางฝั่งของไบเดนเองที่บอกว่าไม่ให้โจมตีในเรื่องของโครงสร้างพลังงานรวมถึงในเรื่องของโครงการอาวุธนิวเคลียร์รวมถึงการกดดันอย่างหนักในเรื่องของ สิทธิมนุษยชนในเรื่องของการที่ให้อิสราเอลเนี่ยครับส่งในเรื่องของบรรเทาสาธารณภัยเข้าไปในกาซามันก็แสดงให้เห็นนะครับว่าอิสราเอลตอนนี้ก็ภาวะพวังเหมือนกันว่า เพราะว่าอเมริกานั้นมีการขู่ไว้นะครับว่าถ้าเผื่ออิสราเอลนั้นไม่ปฏิบัติการตามที่อเมริการ้องขอนั้นเขาบอกว่าการส่งกำลังบำรุงครั้งต่อไปนั้นมันอาจจะเป็นอันตรายหรือว่ามีปัญหาท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากการที่อเมริกานี่แหละครับพร้อมหนุนอิสราเอลเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของการส่งกำลังบำรุงทางด้านอากาศเพราะว่ามันมีรายงานนะครับว่าเครื่องบิน C-17 ของอเมริกานี่แหละครับมันมีการบินขึ้นบินลงในพื้นที่ของอิสราเอลโดยเฉพาะทางตอนใต้ที่มีฐานทัพอเมริกาประจำการอยู่รวมถึงอเมริกาตอนนี้ก็มีประจำการทั้งเรือดำน้ำนะครับเรือบรรทุกเครื่องบินในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนรวมถึงทะเลแดงด้วยนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้อเมริกานี่แหละครับแทบจะขนกองทัพอเมริกาเข้ามาล้อมรอบอิสราเอลเพื่อป้องกันหรือว่าช่วยเหลืออิสราเอลไว้แล้วเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่อิสราเอลดำเนินการอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับมันก็ จะต้องนำทางไปสู่การโจมตีของอิสราเอลอย่างแน่นอนหลังจากที่อิสราเอลนี่แหละครับมีการฝึกซ้อมการใช้งานทั้งเรื่องขีปนาวุธทั้งเรื่องของเครื่องบินในเรื่องของการเติมน้ำมันกลางอากาศเพราะว่าจากข่าวที่มันหลุดรั่วมาเอกสารรั่วมา2แผ่นนี่แหละครับมันแสดงเห็นความชัดเจนของอิหร่านของอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งว่าพร้อมที่จะโจมตีอิหร่านทุกเมื่อท่านผู้ฟังครับ การนำระบบขีปนาวุธป้องกันภัยอากาศขั้นสูงของอเมริกาที่นำมาประจำการอยู่นี้นะครับโดยเฉพาะระบบ THAAD นี่แหละครับมันได้รับการพัฒนาในช่วงศตวรรษที่ 1990 และก็เริ่มเปิดใช้งานระบบป้องกันครั้งแรกในปี 2008 โดยการใช้งานนี่แหละครับมันจะต้องใช้ทหารหรือว่าเจ้าหน้าที่นี่แหละครับจำนวนถึง 95 นายในการควบคุมระบบซึ่งในระบบหนึ่งๆนี่แหละครับจะประกอบด้วยเครื่องยิงที่ติดตั้งบนรถบรรทุกถึง 6 คันแต่ละคัน6คันเนี่ยแต่ละคันนี่แหละครับจะติดตั้งในเรื่องของปล่องกระสุนยิงนี่8เครื่องนะครับรวมรถเรดาร์และก็เครื่องควบคุมนี่ครับเพราะฉะนั้นการที่มี6เครื่องยนต์นะครับแล้วก็แต่ละเครื่องนี่มี8ลำกล้องยิงเนี่ยครับมันก็จะทำให้ระบบ THAAD นี่แหละครับในระบบหนึ่งนี่นะครับสามารถใช้งานพร้อมๆกันได้ขีปนาวุธป้องกันภัยอากาศ48ลูกพร้อมๆกันนี่ก็คือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของระบบป้องกันภัยอากาศของอเมริกาที่จะมาหนุนมาช่วยในเรื่องของการป้องกันภัยอากาศของอิสราเอลท่านผู้ฟังครับอิสราเอลตอนนี้ดูเหมือนว่าความสามารถนี่แหละครับในการที่ไปเด็ดชีพกลุ่มฮามาสนะครับฮิชบอลเลาะที่เด็ดหัวผู้นำสูงสุดทั้งสองกลุ่มที่ดูเหมือนว่าตอนนี้ได้ไปเฝ้าพระเจ้าก่อนเวลาอันควรนี่แหละครับมันก็ทำให้สถานการณ์ของอิสราเอลในการที่จะไปโจมตีโต้ตอบกับทางฝั่งของอิหร่านที่เปิดปฏิบัติการตั้งแต่วันที่1ตุลาคมที่ผ่านมานั้นมันมีความชัดเจนมากขึ้นเหตุการณ์ล่าสุดที่ดูเหมือนว่ามันจะกลายเป็นใบอนุญาตที่ทำให้ อิสราเอลโจมตีได้หนักหน่วงรุนแรงมากขึ้นก็คือเหตุการณ์ที่ มันมีกลุ่มนักรบฮิชบอลเลาะนี่แหละครับใช้โดรนหรือว่าอากาศยานและคนขับนี่แหละครับบินไปโจมตีบ้านพักตากอากาศของเนทันยาฮูเมื่อวันไม่กี่วันที่ผ่านมาเหตุการณ์ครั้งนั้นนี่แหละครับเนทันยาฮูบอกว่าฮิชบอลเลาะและก็อิหร่านนั้นทำผิดพลาดอย่างมหันต์ที่หมายจะปลิดชีพเขาเพราะฉะนั้นมันจะต้องได้รับการตอบโต้อย่างสาสมนี่ก็คือคำกล่าวของเนทันยาฮูที่มีการกล่าวไว้เพราะว่าครม.สงครามตอนนี้ครม.สงครามอิสราเอลนั้นได้มีการประชุมกันและก็ได้มีการอนุมัติการโต้ตอบการโจมตีอิหร่านไปแล้วนะครับโดยให้เป็นอำนาจการตัดสินใจของเนทันยาฮูว่าจะเปิดปฏิบัติการได้หนักหน่วงรุนแรงเท่าไหนและก็เป้าหมายการโจมตีนั้นมันจะมีเป้าหมายตรงไหนบ้างคำกล่าวของโยฮัฟกันลันรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลที่กล่าวว่าการโจมตีครั้งนี้จะต้องมีความหนักหน่วงรุนแรงแม่นยำและก็ต้องสร้างความประหลาดใจการที่บอกว่าสร้างความประหลาดใจหรือว่าเซอร์ไพรส์นี่แหละครับมันก็เลยตอนนี้แต่ละคนแต่ละฝ่ายต่างก็มีการวิเคราะห์คาดเดานะครับว่าความเซอร์ไพรส์ของการโจมตีนั้นมันคืออะไรมันจะกลายเป็นผู้นำสูงสุดของอิหร่านนั่นก็คือคาเมเนอีหรือไม่กลายเป็นระบบ ขีปนาวุธหรือว่าโรงงานนิวเคลียร์โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านหรือไม่หรือว่าเป็นโครงการพลังงานคลังน้ำมันหรือว่าเกาะน้ำมันของอิหร่านหรือว่าทั้ง3สิ่งที่กล่าวมานี่แหละครับมันเป็นเป้าหมายที่เซอร์ไพรส์เพราะว่าถ้ามีการโจมตีทั้ง3จุดที่ว่ามาเนี่ยครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ต้องเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนกับปฏิบัติการโจมตีถอนแค้นของอิสราเอล
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ